ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายหาด Große Stern ดาว แปลว่าดาวดวงใหญ่ อ๋อ นี่ยังไม่ถึง 2.5 กิโล บอน Prerow พาทุกคนมาเที่ยวชายหาดกัน ใช่ เมืองนี้เขาชื่อ Prerow อยู่ทางเหนือของเยอรมันจ้ะ เสียงลมแรงหน่อย ทะเลคลื่นแรงมากเลย นี่จ้ะ โอ้ ลมแรง เสียงลมดังนะ แต่เสียงพูดน่าจะเบาอยู่จ้ะ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ ทะเลสวยมากเลย ใหญ่เวิ้งว้าง วันนี้แดดไม่ค่อยมี นกนางนวลเล่นลม คนไม่เยอะนะเนี่ยวันนี้ ที่นี่คนน้อย เมื่อกี้ไปอีกหาดหนึ่ง โอ้โห คนเยอะเชียว นู่นไปสุดตรงนู้นเลย ฟ้าครึ้มเลยวันนี้ ชายหาดเขาใหญ่ๆ เย็น น้ำมูกไหลเลย พี่เขาไม่อยากเข้ากล้อง พี่ต้องไปซูมครับ โอ้โห ค่ะทุกคน นกนางนวล ภาพไม่ค่อยชัดเลย <laughs> เด็กเล่น โอ้ ตรงนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้เย็นมาก เย็นมันอยู่ในช่องฟรีซ แต่ที่นี่มันเย็น ไม่เย็นเท่าตรงนู้น สาหร่ายทะเล ลมแรง คลื่นแรง พัดสาหร่ายขึ้นมาเต็มเลย นี่จ้ะ สาหร่าย คล้ายๆกับต้นหญ้าแฝกเลยอะ เต็มเลย มาปั่นจักรยาน เราก็เลยมาเที่ยวทะเลด้วยเลย เพราะว่าที่พักอยู่ใกล้ทะเล โอ้ยคลื่นแรง ขอฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมาวินล้านตะโนด้วยนะจ๊ะ พอดีเราเป็นช่องเล็กๆ ไม่มีไมค์ไม่มีอุปกรณ์ อันนี้เราแบบถ่ายกันไปทำคลิปกันตามที่เรามีนะจ๊ะ คลื่นแรงมาก อันนี้ก็ใช้แค่แบบว่าเป็นมือถือถ่ายธรรมดา ไม่ได้มีอุปกรณ์อย่างคนที่เขาแบบเป็นช่องใหญ่ ๆ แต่อยากจะแบบว่าพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกัน มาดูบรรยากาศสวยๆของเยอรมัน ทะเลเขาก็สวยนะเหมือนบ้านเรา แต่ว่าบ้านเขาจะมีป่าเยอะแบบนี้จ้ะ You don't wanna come in my channel, so sad for me. อันนี้จ้ะคนเขาเอาฟืนมาก่อ ตรงนี้ข้างล่างนี้เป็นป่า แต่ว่าไม่ได้เป็นป่าน่ากลัวนะ เมื่อกี้ปั่นจักรยานผ่านมาทางนี้ นี่จ้ะ ด้านล่างตรงนู้นน่ะอันนั้นเป็นเนินทรายที่เขียวๆ แล้วก็ตรงนู้นเป็นต้นไม้ You will go now, baby? You will go now? Let me make a little bit. Okay. จะไปแล้วพี่ก็นี่จ้ะ ไม่มีเรือไม่มีอะไรเลย ตรงนี้เป็นแบบชายหาด แล้วก็มีคนเข้ามาพาลูกมาเล่น แต่มันเย็นจัดว่ายน้ำไม่ได้ แค่เดินเที่ยวชายหาด อากาศหนาวอยู่ ฟ้าก็ครึ้มเลยวันนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ กดไลค์คอมเมนต์กันมาถ้าผิดพลาดตรงไหนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ มีวันที่สวยงาม แล้วไว้จะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะหน้าจนแบบว่า สวัสดีจ้ะ